เป๊ป กวาร์ดิโอลา ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ออกมาอัปเดตความพร้อมของทีมก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่จะเปิดบ้านรับมือบอร์นมัธโดยยืนยันข่าวดีเกี่ยวกับความฟิตของนักเตะคนสำคัญอย่างเออร์ลิง ฮาลันด์และโรดรี พร้อมทั้งให้ทัศนะที่น่าสนใจว่า ความสามารถในการแข่งขันของลีกสูงสุดอังกฤษกำลังกลับคืนสู่จุดที่ทุกคนสามารถเอาชนะทุกคนได้ กวาร์ดิโอลาได้ยืนยันความพร้อมของกองหน้าตัวเก่งอย่างเออร์ลิง ฮาลันด์ที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนก่อนหน้านี้ โดยระบุสั้นๆว่า เขาสบายดี ขณะเดียวกันก็ได้ให้ความหวังเกี่ยวกับการกลับมาของมิดฟิลด์คนสำคัญอย่างโรดรีที่เป็นหัวใจของทีม ผมคิดว่าเขาจะพร้อมช่วยเราได้ กวาร์ดิโอลาตอบถึงโรดรี ผมไม่รู้ว่าจะเป็นตัวจริงตั้งแต่แรกหรือไม่ แต่หวังว่าเขาจะสามารถอยู่กับเราได้ นายใหญ่ชาวสเปน กล่าวแสดงความยกย่องทีมเยือนอย่างบอร์นมัธว่าเป็นทีมที่สม่ำเสมอ และมีผู้จัดการทีมและนักเตะที่ยอดเยี่ยม พร้อมทั้งระบุว่าบอร์นมัธมีปรัชญาการทำทีมที่ชัดเจนมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนหน้า นอกจากนี้ยังได้ชี้ให้เห็นว่า อองตวนเซเมนโย กองหน้าของบอร์นมัธเป็นผู้เล่นที่ไม่ธรรมดาหรือ extraordinary ในอีกด้านหนึ่ง กวาร์ดิโอลายังได้ร่วมแสดงความยินดีกับฟิลโฟเดนกองกลางตัวรุกของทีม ที่กำลังจะลงเล่นนัดที่ สองร้อย ในพรีเมียร์ลีก โดยระบุว่าเป็นเกียรติสำหรับผมที่ได้เห็นการลงเล่น สองร้อย เกมนี้อย่างใกล้ชิด และผลกระทบที่เขามีต่อเราต่อสโมสรจากใจของเขา ประเด็นสำคัญที่กวาร์ดิโอลาได้เน้นย้ำคือ พลวัตของลีกสูงสุดอังกฤษ ที่กำลังมีความสามารถในการแข่งขันที่สูงขึ้นอย่างชัดเจน พรีเมียร์ลีกอาจจะกลับไปสู่จุดที่เคยเป็นมา นั่นคือทุกคนสามารถเอาชนะทุกคนได้ เขากล่าวพร้อมเปรียบเทียบว่าสถานการณ์นี้คล้ายกับลีกบาสเกตบอล เอ็น บี เอ ที่ความได้เปรียบของทีมใหญ่เริ่มลดลง และถือเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับผู้ชมเป็นอย่างยิ่ง กวาร์ดิโอลายอมรับว่าแม้ฟอร์มของทีมในปัจจุบันเรายังไม่ดีที่สุด แต่เราก็ใกล้เคียง และแสดงความรู้สึกในแง่บวกอย่างยิ่งต่อฤดูกาลที่กำลังดำเนินอยู่
ได้โปรดช่วยกดติดตามช่อง Fight thaipress ไว้ด้วยนะครับ